อาการเกิดดับแห่งเวทนา ภิกขุทั้งหลายเวทนาสามอย่างเหล่านี้เกิดมาจากผัสสะ มีผัสสะเป็นมูล มีผัสสะเป็นเหตุ มีผัสสะเป็นปัจจัย สามอย่างเหล่าไหนเล่า สามอย่างคือสุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนา ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนา สุขเวทนาย่อมเกิดขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้น สุขเวทนาอันเกิดขึ้นเป็นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งสุขเวทนานั้นย่อมดับไปย่อมระงับไป ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนา ทุกขเวทนาย่อมเกิดขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนานั้น ทุกขเวทนาอันเกิดขึ้นเป็นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกขเวทนานั้นย่อมดับไปย่อมระงับไป ภิกขุทั้งหลายเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาย่อมเกิดขึ้น เพราะความดับแห่งผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้น อทุกขมสุขเวทนาอันเกิดขึ้นเป็นเพราะอาศัยผัสสะอันเป็นที่ตั้งแห่งอทุกขมสุขเวทนานั้นย่อมดับไปย่อมระงับไป ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนเมื่อไม้สีไฟสองอันสีกันก็เกิดความร้อนและเกิดไฟ เมื่อไม้สีไฟสองอันแยกกันความร้อนก็ดับไปสงบไป ภิกขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นเวทนาทั้งสามนี้ซึ่งเกิดจากผัสสะ มีผัสสะเป็นมูลมีผัสสะเป็นเหตุ มีผัสสะเป็นปัจจัย อาศัยผัสสะแล้วย่อมเกิดขึ้น ย่อมดับไปเพราะผัสสะดับดังนี้แล